การเงียบแล้วหายไป คือการบอกเลิกที่น่ากลัว และทรมานหัวใจที่สุด หลายคนที่หมดรักกันแล้ว มักจะใช้วิธีนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญปัญหา แล้วคิดว่ามันคือวิธีทำให้เกิดความสบายใจที่สุด แต่รู้หรือเปล่าล่ะครับ ในมุมหนึ่ง คนคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าการเงียบหายไปนั้น มันคือการบอกเลิก สุดท้ายเขาก็จมอยู่กับคำถามที่ไม่มีคำตอบ จนในที่สุด เมื่อเขาทนไม่ไหวที่จะรอ เขาต้องเดินออกมาเอง ก่อนที่จะเลิกกับใคร ก็บอกเหตุผลเขาด้วยนะครับ อย่าหายไปแล้วให้เขาคิดไปเอง เพราะคนที่มันยังรออยู่ มันไม่มีทางรู้ว่าใครจะเดินออกจากชีวิตไปตอนไหนนะครับ และการเงียบหายไปเฉยๆ ไม่ใช่วิธีของคนเคยรักกัน คนทุกคนต้องการแค่ความชัดเจน ถ้าคุณไม่รักไม่สนใจกันแล้ว ก็บอกตรงๆไปเลยนะครับ อาจจะไม่เข้าใจในช่วงแรก ร้องไห้ฟูมฟายเศร้าใจ แต่เราก็รู้อยู่ในใจว่า ถึงจุดหนึ่งเราต้องเลิกแน่นอน ไม่ค้างคาใจ อย่าทำตัวขี้ขลาด ตอนมาจีบแรกๆรักอย่างนั้นอย่างนี้ บอกรักทุกวันไม่มีเบื่อ พอคบกันได้สักพัก อยากเลิกก็หายไปเลย เฉยๆ